สวัสดีครับเพื่อนๆ ทาง YouTube ของลุงนุ้ย เดี๋ยวลุงนุ้ยก็ได้ถ่ายวิดีโอ ไก่แม่แตงตัวนี้นะ มันฟักได้ 16-17 วันละ เดี๋ยว วันที่ได้21 วันจะมาดูว่ามันผลงานมันจะฟักออกมาก็มันช่วงหนาวเนี่ย ฟักไก่ อเมริกันเซลกี้แล้วก็ดู มันจะออกบ่ออกเอาไปถ่ายซองไข่เพราะกับไอ้ มีเจี้ยมีตัวแล้วนะ มันจะตายโค้มหรือเปล่าแต่อันมาเดียวนี่ปัญหา อันนี้กงไอ้เซลกี้ สองตัว ไอ้ไล่ซักเซตตัวหนึ่ง ไอ้บามา มันตายไป 3-4 ตัวมัน ไอ้ตัวนี้สงสัยไปคอจะเงียงนี่เอ้มัน เกาย้ายอย่างให้กินแล้วนะ มันเป็นไก่ขนกับนี่เซลกี้ขนกับ จะลงไปถึงลมเขาไป ออกตากแดดกัน เปิดกรงแล้วครับ เอาเดี๋ยวก็ลง เซลกี้ เนี่ยนะมันสีคอจะเงียงว่ะ มันจะได้ป่ะ ไปลูก ดัดคอมันน้อย มาไล่สักเซต ทีนี้ไล่สักเซต เอาบามา แหมไปเบียดอยู่ ปิดกรงก่อน ปิดไฟกกมันขึ้นห้อง ลงจากบนบ้านมาเนี่ย ไอ้นี่เก๊กลอยนี่ ไอ้ปีมันไอ้เซฟกี้ เอ๊ะ โครงการสานฝันของอีน้องเอิญ โครงการสานฝัน เอามาตากแดด มาตากแดดก่อนนะ อ้าวอีไล่ซักเซต อีบามา เซกี้ เซกี้ขนกับ
ต้องไปใส่ตู้เย็นเลยเอง
อันนี้ก็เสือกีเหมือนกัน แม่มือปืนฟักกกออกมาเนี่ย นี่กกไฟตรงนี้นี่ พออุ่นจะรุ่นเลยนะ อุ่นจะรุ่นเลยนะ อุ่นจะรุ่นเลย หนาวจัด ต้องกกไฟ ปิดไฟก่อนเนาะ เปิดฝากรงออก ไฟออกก่อน กรงสองจั้นก่อนนี่ หัวแมวนี่เข้าไปคุยมัน กรงสองจั้น ออกมาแล้ว เสือกีน้อยนี่ เสือกีน้อย เสือกีน้อยลูก อ้าว สองตั๋ว สามตั๋ว โอ้ย จับยาก สี่ตั๋ว ห้าตั๋ว หกตั๋ว เจ็ดตั๋ว แปดตั๋ว เก้าตั๋ว ได้ก็จะจับแม่ออกมาแล้ว มา เจ้าออกมา ภารกิจวันๆ นี่ อยู่กับไก่นะ โอ้ มีเต่าเอามาขังไว้ก่อน เดี๋ยวก็ลูกตามมา อ้าว ลงไป ปิดก่อน มันจะบินโตออกมา แม่มันฮ้องหาลูกมัน อ้าว ลงมา จากคกไฟมาหิงแดด อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวจะน้ำมากิ๋น เอาสุมใหญ่มาครอบมันกำ สดออกมา แมวจะติ แมวนัก นี่ยังฟักนี่แมงนะ บนบ้านก็มี ตัวนี้มันซึกออกแก่นเหมือนกันนะ ออกหนึ่งฟอง เดี๋ยวกัน ดูกัน ไอ้ลูกไอ้เซฟกี้นะ แม่นบ่ แม่นบ่ เพราะมันออกขาวออกนี่ ลูกไก่โป้หมอ ก็เอาไข่ไก่แจ้มาใส่แก่นนึ่ง ก็บ่ออกเลยลอ ไข่ไก่แจ้ มันออกเนี่ย เอาละ แม่แตงจะฟักอยู่เนี่ย บ่ได้เอาไข่ บ่ได้สั่งไข่มาเตื้อช่วงนี้ มันหนาว กลัวมันบ่ได้ผลนะ เดี๋ยวรอมันฮ้อนนะ เข้าหน้าฮ้อนก็มันเลี้ยงลูก ไอ้ไก่เมืองไว้ก่อน จะเอาบามาหรือว่าโปแลนด์หมอ มันฟัก บามาหรือว่าโปแลนด์นะ อันนี้ดุกดำนี่ ดุกดำจักรพรรดิ สองตั๋ว แล้วไก่เมืองสองตั๋ว ตวยกั๋นอยู่เนี่ย ตั๋วแม่นักก็ต้องนัก ได้ 2 กิโลกว่าละ เกือบ 3 กิโลนะ กรงนี่ไปขอบ กรงนั่นบ่ดี ไอ้ฝากรงนกเก่า เปลี่ยนก่อนนะ สัญญากับไอ้เสี่ยวกี้ใหญ่ว่าจะซื้อขนมมาหื้อมัน ฮะ อยากกิ๋นขนมก็ขึ้นมา ใจ๋ แหม มา ใจ๋มา อ่ะ มันเป๋นไก่ฝรั่ง มันกิ๋นขนมปัง มันก้อยกิ๋นกะ ไก่ฝรั่งกิ๋นขนมปัง อ่ะ เจ้ามันกิ๋นพ่อง โอ้ น้ำลายยืดเลยว่ะ อ่ะ หน้ากล้องอ่ะ มา ใจ๋มา น่ะ มา ขึ้นมา ไอ้ดุกดำ มา ขึ้นมา ขนมปังไส้หมูหยอง อ่ะ ถ่ายวิดีโอ FC พอ โครงการสานฝันของลูกสาว เจ้าก็กิ๋นตวย สันไก่ละ อ่ะ โอเคครับ สวัสดีครับ